ครับคลิปนี้ก็สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาเจอกับ Power Amp รุ่นใหญ่อีกแล้วนะครับ นะครับ เป็นรุ่นใหญ่สุดจากทางผมเลยนะครับ นะครับ จากเมื่อก่อนไอคลิปก่อนนะครับ ก็จะเป็นรุ่น แปดพัน เอส นะครับ ตัวนี้ก็ แปดพัน เอส เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้เป็นรุ่นลูกค้าสั่งทำพิเศษนะครับ นะครับ ใหญ่สุดโหดสุดแล้วนะครับ ใน power amp ที่ผมทำนะครับ นะครับสำหรับขาโหดก็ไม่ควรพลาดนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น แปดพัน เอส นะครับ แต่ตัวนี้ลูกค้าสั่งทำพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูว่ามันพิเศษตรงไหนบ้างนะครับ นะครับ ตัวนี้แน่นสุดๆเลยนะครับ หม้อแปลงนะครับ ตัวนี้ลูกละหกสิบแอมป์เลยนะครับ ใหญ่มากนะครับ พื้นที่มันไม่พอนะครับ ผมจะต้อง เอาหม้อแปลง ถางหม้อแปลงออกให้ริมสุดนะครับ นี่ ให้ริมสุด อันนี้ก็ติดเลย เวลาปิดฝาก็ติดเลย แล้วก็ ปิดข้างฝั่งนี้ก็ติดเหมือนกันนะครับ เผื่อเผื่อจะให้ ลงอุปกรณ์ตรงนี้ได้นี่นะครับ นะครับ ตัวนี้หม้อแปลงสูงห้านิ้วเลยนะครับ นี่ นะครับ สูงมากหม้อแปลงนะครับ นะครับหม้อแปลงสูงมากนะครับ สูงห้านิ้วเลยติดเลยนะครับ นะครับ เป็นหน้าตัวใหม่ล่าสุดของผมเลยนี่ นะครับ เป็นหน้านี้ก็ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะ กระแสตอบรับดีมากนะครับ ตัวนี้ผมทำตั้งแต่รุ่น สองพันสี่ เอส นะครับ แล้วก็ สามพัน เอส สามพันหก แล้วก็ สี่พัน ห้าพัน หกพัน แล้วก็ ตัวนี้เลย แปดพัน นะครับ นะครับ จาก หกพัน แล้วก็จะขยับไป แปดพัน เลยนะครับ ก็คือเป็นรุ่นท็อปสุดใหญ่สุด จากทางผมแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูไส้ในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าสั่งทำพิเศษมันแตกต่างยังไงกับตัวก่อนนะครับ ก็เริ่มแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ เริ่มแรกก็จะเจอหม้อแปลงเลยนะครับ หม้อแปลงก็จะเป็น ลูกละหกสิบแอมป์นะครับ ตัวนี้ ค่ายดังพันให้นะครับ เจ้าดังเลยนะครับ พันให้นะครับ ตัวนี้อาจจะดูเหมือนเล็กนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ตัวนี้แน่นมากนะครับ แน่นจนแบบ นี่แน่นทุกทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ ทองแดงเส้นใหญ่มากนะครับ แล้วก็นี่ดูดินะครับ สูงห้านิ้วเลยนะนะครับ แกนเหล็กเนี่ย นะครับ ไม่ได้ลองไม่ได้อะไรเลย แล้วก็ติดฝาเลยนี่นะครับ นะครับ ส่วน อันนี้ก็จะเป็น พี ซี บี ให้เลยนะครับ เดินสายนะครับ ตัวนี้ลูกละหกสิบแอมป์นะครับ อ่า ตัวนี้ผม สั่งโรงงานให้พันแบบ เน้นสูง แต่ให้ออกข้างน้อยนะครับ เผื่อจะให้มีพื้นที่ วางอุปกรณ์พวกนี้นะครับ ถ้าเป็นข้างใหญ่เนี่ย ผมไม่มีที่ลงเลย เพราะว่ามันแน่นมากนี่นะครับ ผมให้ดูเลย นะครับ เพราะตัวนี้อุปกรณ์มันเยอะมากนะครับ แล้วก็ พื้นที่แทบไม่มีจะว่างเลยเห็นไหมนี่ นะครับ ไดโอดนะครับ ตัวนี้จะเป็นไดโอดโรงงานเลยนะนะครับ ไดโอดโรงงานข้างละสองตัวนะครับ สองตัวก็ สองร้อยแอมป์แล้วนะครับ ไดโอดตัวนี้ราคาแพงมากนะครับ อย่างที่ผมบอกเลยนะครับ ตัวหนึ่งห้าหกร้อยนะครับ ผมใส่ให้สี่ตัวนะครับ ข้างละสองนี่ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมี soft start นี่มันเป็นสองชุดนะนะครับ เป็นสองชั้นเรียงกันสองชั้นนะครับ ส่วนใครที่อยากดูรายละเอียด ผมจะลงคลิปให้ในเพจนะครับ ลอง ไปดูรูปแต่ละมุมแต่ละขั้นตอนในการทำนะครับ ไปดูในเพจผมได้นะครับ นะครับ หม้อแปลงผมก็ขยับขยับให้มันชิดข้างเลยนะนะครับ ให้ชิดข้างเลย เพราะว่า ผมจะได้มีพื้นที่ลงอุปกรณ์ตรงกลางเนี่ยนะครับ พวกหม้อแปลงพวก soft start ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ด้านหน้า แล้วก็ขยับมา นี่เลยนะครับพระเอกของเราตัวแพง <laughs> นะครับ capacitor ตัวนี้ไม่ใช่หมื่นไมโครร้อยโวลต์นะครับ ตัวนี้เป็น สองหมื่นสองพัน ไมโครนะครับ สองหมื่นสองพัน ไมโครหนึ่งร้อยโวลต์นะครับ เป็นตัวสูงเลย นะครับ ตัวใหญ่เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ตัวนี้เลยนะครับ นะครับ ตัวนี้จัดเต็มให้แปดลูกเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ ลูกค้าต้องจริงๆ ลูกค้าต้องอยากได้อยากให้ผมใส่สิบลูก แต่มันไม่มีที่ลง นะครับ มันได้แค่แปดลูกนะครับ ถ้าตัว แปดพัน ปกติผมจะใส่แค่ หกลูกนะครับ ก็เหลือเฟือแล้วนะ แล้วก็เดินสายระบบสายด้วยสายเบอร์หกนะครับ อันนี้เบอร์หกมิลนะ นะครับ ไม่ใช่เบอร์สี่เบอร์สามอะไรนะนะครับ ตัวนี้จะเป็น สายไฟเบอร์หกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นยี่ห้อดีเลยนะครับ สายที่ผมใส่ให้นะครับ นะครับ สายตัวนี้บอกได้เลยว่าแพงมากนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ แล้วก็การบัดกรีอะไรต่างๆนะครับ ดูดินะครับ นะครับ ไม่ต้องห่วงว่าตะกั่วมันจะละลายไหมอะไรงี้นะครับ ผมจัดเต็มให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ รีเลย์ป้องกันลำโพงนะครับ ก็จะเป็นรีเลย์ยักษ์เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสองชั้นนะ ผมจะใส่รีเลย์ให้ทั้ง ขั้วลำโพงบวกและขั้วลำโพงลบ นะครับ มันจะเป็นสองชั้น แล้วก็ balance ก็เป็น parallel เหมือนเดิม นะครับ เพราะว่า วงจรเราเป็นวงจร full bridge นะครับ
นะครับเป็นวงจรบิด
นี่เลยสองข้างเลยนะครับ ตัวนี้ก็สำหรับขาโหด sink นะครับ
ส่วน
ก็จะเป็น sink ห้านิ้วเลย ตัวนี้ผมสั่งโรงงานทำพิเศษให้เลยนะ นะครับ เป็น sink ห้านิ้ว ไม่มีวางขายตามท้องตลาดนะครับ sink ตัวนี้ เพราะว่าถ้าตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ย มันไม่มีที่ใส่ ที อาร์ ได้เยอะขนาดนี้นะครับ อันนี้ เป็น sink ห้านิ้วนะครับ สูงห้านิ้วนะนะครับ แล้วก็ขนาดทรานซิสเตอร์เนี่ย ท่อละสี่สิบคู่เลยนะครับ นี่เลย ท่อละสี่สิบคู่นะครับ ถ้าคิดเป็นตัวก็ ข้างหนึ่งก็แปดสิบตัวนะครับ แต่ถ้าคิดเป็นคู่นะครับ ก็ ข้างละสี่สิบคู่นะครับ ฝั่งนี้สี่สิบคู่ ฝั่งนี้สี่สิบคู่นะครับ รวมแล้วก็ ตัวนี้แปดสิบคู่นะครับ ถ้าคิดเป็นตัวก็ร้อยกว่าตัวเลยนะครับ ภายในเครื่องนี้นะครับสำหรับ งานโหดๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะครับ ก็ดูข้างๆไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ด้านหลังนะครับก็จะมีเหมือนกันทุกรุ่นเลยนะครับ นะครับ แต่ตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่เราก็จัดอุปกรณ์แบบพิเศษให้เลยนะครับ ก็จะมีขั้วลำโพง ตัวนี้ก็จะเป็นขั้วลำโพงแบบกดนะนะครับ ก็ จะเป็นเหมือนตู้ลำโพง แบบขั้วดอกลำโพงราคาแพงๆเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบกดนะครับ เพื่อให้ ง่ายต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็จะมี แบบ speakon นะครับ อันนี้ก็เป็นขั้วลำโพง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณ input สัญญาณเข้านะ นี่ นะครับ เป็นแจ็คสปริงอย่างดีเลย แล้วก็ มันก็จะมีสองแบบ ก็จะมีแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ แบบ phone ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เอ็กซ์ แอล อาร์ phone นะครับ แล้วก็กระบอกฟิวส์ก็ อย่างดีให้เลยนะครับ ส่วนสาย เอ ซี เส้นใหญ่มากเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะ สาย เอ ซี นะครับ สายไฟ เอ ซี อ่า เป็น เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมให้ดูเบอร์นะครับ นี่เลยนะครับ เป็นยี่ห้อนี้นะครับ เดินสายทั้งหมดเป็นยี่ห้อนี้ทั้งหมด แล้วก็ เป็นสายเบอร์สามคูณหกเลยนะครับ เดี๋ยวนะกล้องมันไม่โฟกัสนี่เห็นไหมครับชัดเลย ไม่ต้องไปสนใจมือผมนะนะครับเพราะว่ามือผมเนี่ยผมเพิ่งพ่นสีมาเมื่อกี้เนี่ยมันล้างไม่ออก <laughs> นะ ไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจนะครับแล้วก็หัวปลั๊กนะครับนี่เลยเป็นยี่ห้อ นี้อย่างดีเลย นิวเทค อย่างดีนะครับ อย่าไปหักขาทิ้งนะนะครับอันนี้ก็เป็นกราวนะครับ แล้วก็มันจะช่วยข้อดีของมันก็คือมันจะช่วยยึดให้ปลั๊กเราแน่นด้วยไม่หลวมนะครับ นะครับ เป็นสายเบอร์หกเลยสามคูณหกเลยนะครับเส้นเบลเลอร์เทอร์เลย ใหญ่มากนะครับแล้วก็ยาวด้วย นี่นี่นี่ น่าจะ เกือบสองเมตรนะครับสายนะ นะครับเมตรแปดสิบประมาณนี้ นะครับเสร็จแล้วด้านหลัง แล้วก็พัดลมก็จะเป็นเทอร์โบแบบแรงที่สุดเลยนะครับที่ผมใส่ให้นะแรงมากครับเผื่อ เวลาใช้งานหนักๆให้มันระบายความร้อนได้ดีนะครับประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ดูได้นะครับงานต่างๆดูได้นะครับดูดินะครับการบัดกรีการอะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น แปดพัน เอส ลูกค้าสั่งทำพิเศษนะครับตัวนี้ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ นะครับเป็นรุ่นลูกค้าสั่งทำพิเศษนะส่วนตัว แปดพัน ปกติราคา สี่หมื่นห้าพัน นะครับ นะครับส่วนท่านไหนที่อยากจะได้แบบนี้ก็ราคาที่เลยนะครับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ แล้วก็ ผมก็จะมีกล่องแหลกให้เลยนะครับราคานี้นะนะครับแถมกล่องแหลกไม้ลูกค้าท่านไหนที่ไม่ต้องการหน้านี้แต่อยากจะได้สเปคนี้นะครับ
เลยและส่วนให้
แต่ไม่ต้องการหน้านี้อยากจะอยากจะได้หน้าอื่นก็สั่งได้นะครับผมไม่จำกัดหน้านะ นะครับ ผมไม่ผมไม่จำกัดหน้าแล้วก็ไม่บังคับด้วยนะครับ นะครับไม่บังคับว่าจะต้องเอาหน้านี้ลูกค้าอยากจะได้หน้าไหนสั่งได้เลยนะครับ ให้ดูไส้ในอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เอาดูแบบชัดๆเลยนะ นะครับก็จะมี ซอสสตาร์ทหกสิบแอมป์สองตัวนะครับซ้อนกัน นะครับเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่จะลงอะไรแล้วนะครับ ไดโอด เห็นไหมครับ แน่นมากนะครับ ถามว่าตัวนี้ขับอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้ ขับดอก สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ข้างละไม่เกิน สาม ดอกนะครับ นะครับ ถ้าตามจริงแล้วตัวนี้สเปคจะเอาไปขับ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ หรือ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ข้างละ ไม่เกิน สาม ดอกนะครับ ตัวนี้นะนะครับ จะวอยห้าวอยหกวอยอะไรก็ยัดได้เลยนะครับ ข้างละไม่เกิน สาม ดอก นะครับ ถามว่ามากกว่านี้ใส่ได้ไหมก็ มันก็ใส่ได้นะนะครับ ข้างละสี่ก็ได้ แต่ว่า เวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยนะครับ หรือเวลาเราใช้งานแบบหนักๆยาวๆเนี่ย ข้างละสามมันจะโอเคกว่านะครับ นะครับ เราต้องอทำความเข้าใจในเรื่อง โอห์มมันด้วยนะครับ ถ้าบางทีดอกลำโพงรุ่นใหม่ๆ ดอกลำโพงที่ว่าดอกโมดอก ที่เขาฮิตๆกันน่ะนะครับ ที่เขาแข่งกันอะไรกันเนี่ย นะครับ โอห์มมันต่ำมากนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ดอกเยอะนะครับ เครื่องก็อาจจะพังได้นะครับ นะครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจเรื่องอค่าโอห์มด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพแบบโดยรวมนะ โหยาวมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้หนักประมาณสัก แปดสิบเก้าสิบ โลน่าจะได้อยู่นะนะครับ หรือร้อยโลก็เป็นได้เหมือนกันนะครับหนักจริงๆ นะครับ แล้วเดี๋ยวชุดนี้ชุดปั่นชุดนี้นะครับ ก็ ถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้นะนะครับ แล้วก็ ผมจะทำแยกอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเอาแค่ power อย่างเดียวก่อน นะครับ นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ power amp นะครับ ต่อให้ใหญ่แค่ไหน แต่ก็ ขับดอกได้ไม่เยอะนะนะครับ ไม่ใช่ว่าบางคนเนี่ย บางท่านเนี่ย ถ้าตัวใหญ่ขนาดนี้บางคนบอกว่าใส่ข้างละสี่ถึงหกดอกได้เลย โอ้โห นะครับ ถามว่าใส่ได้ไหมมันใส่ได้นะครับ แต่อายุการใช้งานมันอาจจะสั้นนะครับ นะครับ ใส่ข้างละสี่ข้างละหกมันก็ได้หมดแหละนะครับ แต่ถ้าเราไม่ถนอมของเรา เราไม่เผื่อมันด้วยเนี่ย มันก็อาจจะพังได้นะครับ บางทีเนี่ย เครื่องพวกเนี้ย ยิ่งเป็นเครื่องบิดด้วยเนี่ย เวลาเจอโหลดโอห์มต่ำๆนะครับ มันจะร้อนมากนะครับ แล้วก็โอกาสที่จะพังก็สูงนะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจเรื่องโอห์มด้วยนะครับ นะครับ ก็คือถ้าให้แมทสุดเนี่ยข้างละไม่เกินสามดอก หรือข้างละสองดอก ถ้าเกิดใช้งานแบบหนักๆเลยนะครับ แบบ แบบเผาผลาญเลยเนี่ยนะครับ ข้างละสองดอกนะครับ แต่ถ้าใช้งานเครื่องไฟงาน ดนตรีทั่วไปเนี่ย ข้างละสามดอกได้หมดนะครับ ตัวนี้ไม่เกินข้างละสามดอกนะครับ นะครับ หรือเป็นบางช่วงอยากจะใช้ข้างละสี่ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เล่นแบบบ้าบอคอแตกอะไรมากมายนะครับ <laughs> ถามว่าอ้าวแล้ว ทำไม power ตัวเล็กๆมันทำไมมันขับได้เท่ากันล่ะทั้งตัวเล็กตัวใหญ่มันขับได้เท่ากันครับแต่ว่าเครื่องใหญ่เนี่ย มันได้เปรียบเรื่องความรุนแรงนะครับความหนักหน่วงของเสียงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตัวใหญ่กับตัวเล็กมันเทียบกันไม่ได้เลยนะครับเนื้อเสียงนะครับ นะครับตัวใหญ่ราคาแพงกว่าหม้อแปลง วี เอ สูงกว่านะครับแอมป์สูงกว่าแล้วก็ พวกอุปกรณ์พวกคาปาขนาดทรานซิสเตอร์อะไรมันเยอะกว่ามันจะต้องได้เปรียบเรื่องเสียงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวใหญ่นะครับขับดอกได้เท่ากันแต่ ข้อแตกต่างของมันก็คือเนื้อเสียงนะครับ ตัวเนี้ยจะได้ แนวหนักหน่วงรุนแรงนะครับเบสเป็นลูกเป็นลูกอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับ ถ้า ไม่เชื่อก็ลองดูได้นะนะครับ power ตัวใหญ่กับตัวเล็กต่างกันแน่นอน <laughs> นะครับนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้งานเครื่องไฟทั่วไปเราไม่ได้เน้นรุนแรงอะไรมากมายเรา ซอฟๆหรือว่าแรงในบางช่วงบางจังหวะอะไรอย่างนี้ก็ ข้างละสี่ได้นะครับแต่ถ้าเราเอาแบบรุนแรงเลยเผาผลาญเลยนะครับก็ ไม่เกินข้างละสามดอกนะครับ ตัวนี้นะครับจะอัดได้สะใจมากสุดดอกมากนะครับ นะครับถ้าดอกไม่ ดอกไม่แน่จริงก็อาจจะ ดอกไหม้ได้นะครับ <laughs> โม้หน่อยโม้หน่อยนะครับไม่ได้โม้นานแล้วนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับตัวนี้นะครับถามว่าเป็นของที่ไหนนะครับตัวนี้ผมส่งลูกค้าประเทศเมียนมานะครับอันนี้เป็นลูกค้าเจ้าเก่าผมเลยนะครับส่งลูกค้าเมียนมานะครับ นะครับลูกค้าเจ้านี้ก็สั่งไปหลายแท่นแล้วนะครับลูกค้าเจ้านี้ก็ จ่ายเงินหมดตั้งแต่ ยังไม่เริ่มงานเลยนะครับ <laughs> นะครับก็ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ไว้ใจใช้บริการนะครับแล้วก็สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็น power amp หรือ ปีคอร์สอะไรต่างๆนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง นะครับผมช่างสัน นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายๆคลิปเนี่ยผมอาจจะ ถ่ายคลิปตอนไปส่งให้ลูกค้านะครับเพราะว่าลูกค้าอยู่ไม่ไกลจากผมนะครับเดี๋ยวผมให้ รถไปส่งให้นะครับแต่ผมจะถ่าย ลูกค้าด้วยนะครับว่า หน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวให้ดูลูกค้าหน่อยเดี๋ยวผมพาไปดูกล่องแหลกนะ นี่เลยกล่องแหลกนะครับจะเป็นแหลกไม้นะครับ แหลกไม้สวยๆเลยนะครับตอนนี้เป็นสีระเบิดนะนะครับยาวมากเลยนะครับคลิปนี้ก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าหากลูกค้าท่านไหนสนใจอะไรนะครับก็
โอเค
ติดต่อสอบถามมาได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่ หก เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สองส่วน ไอ ดี ไลน์ หรือลิงก์ Facebook อะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะ เอาไว้ตรงคำบรรยายนะครับลูกค้าก็จิ้มตรงนั้นหรือผมจะแปะลิงก์ไว้ก็ได้นะครับจะได้ง่ายๆเลยนะครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนนะครับที่ติดตามผมทาง YouTube นะครับก็ ไปกดติดตามผมในเพจก็ได้นะนะครับในเพจก็พิมพ์ชื่อนี้เลยนี่ เห็นไหมครับ สันซาวด์ Power Bipolar นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยในเพจ Facebook นะครับ คลิปนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณครับ
Power of Sound Battle Mix.